ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์แก้มใจเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น TECNO SPARK สิบ Pro นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางฝั่ง Tecno Mobile นะครับที่เขาได้ผลิตรุ่นนี้ออกมาเราจะขอจั่วหัวไว้ก่อนเลยว่ามือถือรุ่นนี้นะครับเขาไม่ได้เน้นการเล่นเกมมากนักนะครับเขาจะเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปการถ่ายเซลฟี่ซะมากกว่านะครับแต่ว่าเราด้วยความที่อยากรู้ว่ามือถือที่ราคาประมาณ สี่พันสี่ร้อย จนถึงราคาประมาณ ห้าพัน บาทถ้าเกิดรุ่นแรมรอมที่มันต่างกันเนาะมันจะเล่นเกมได้เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับเริ่มที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดหน้าจอ หกจุดแปด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ซี พี ยู เป็น Helio จี แปดสิบแปด นะครับตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge สิบแปด วัตต์นะครับก็ถ้าเทียบกับสเปคแล้วก็ราคาเนี่ยผมถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ให้สเปคมาคุ้มค่ามากจอ เก้าสิบ ในราคานี้หาได้ยากรวมไปถึง RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใน rate ราคานี้หาได้ยากมากผมเนี่ยได้ทำการ test เกมให้ทุกท่านได้ดูแล้วบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่ถ้าเกิดทุกท่านอยากรู้ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวทุกท่านรอดูในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะไปดูเกมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แรงใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปใครที่พร้อมไปดูเกมแล้วก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้สูงสุดเลยคือกราฟิกสูงนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น หกสิบ เฟรมแต่ว่าผมเนี่ยปรับกราฟิกให้มันเป็นปานกลางนะครับผมแล้วก็ปรับเป็น หกสิบ เฟรมเพื่อที่จะให้มันเล่นได้ลื่นที่สุดเท่าที่มันจะเล่นได้นะครับจากที่เราไปลองทดลองมาก่อนหน้านี้เนี่ยในการปรับกราฟิกเป็นสูงนะครับปรากฏว่ามันเล่นไม่ไหวแล้วก็ frame rate มันก็แกว่งด้วยนะครับก็มาเราดูในเกมนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง มานี่น้องหนูน้องหนูมานี่วิ่งไปไหนล่ะครับน้องผู้ชายขอลองอัดหน้าจอมาอีกรอบนึงโอเคครับ frame rate เริ่มกลับมาเหมือนเดิมนะกระทืบมันแต่ว่าตัวใหญ่เขามาไงเบอร์ใหญ่เขามาแล้วไงเราวิ่งเลยไงมากดอัดหน้าจอในจังหวะนี้ที่เผลอเอสวยหมานี่คุณอะหมานี่กระทืบเข้าไปนะครับตอนนี้อัดหน้าจอแล้วนะครับ frame rate ลดลงไปเลยยี่สิบเอ็ดเฟรมนะครับนี่คือการลดที่แบบโอ้โหเห็นได้ซัดนะเห็นได้ซัดว่าลดเยอะมากจริงๆ เอาผิดได้ไงเรียบร้อยแล้วกู ดูดครับพลิกดูดจังหวะนี้สวยงามมาลามแท้แม่ตะลึงมากโอ้โหมังกรช่วยผมช่วยผมหรือเปล่าไม่รู้ครับผมทื่อไปก่อนหนึ่ง step ตีไปก่อนครับกัดทื่ออีกรอบหนึ่งนี่ดึงมังกรด้วยเป็นไงเรียบร้อยนะ หมานี่มึงอะนี่มีการเดินแอบหลังด้วยเป็นไง เออได้กูซิ ต้องวิ่งให้เร็วกว่าแม่งอะ หมานี่มึงอะหมานี่ไปใส่หว่า กระทืบไปทีนึงโอ้วิ่งเร็วเหรอ วิ่งเร็วสัตว์ด้วย รอดูว่าดึงโดนหรือเปล่า เฮ้ยเออกระทืบโซไป ลูดครับผม กระทืบครับผมโอ้โห เสียดายว่าได้แวน นี่เกือบโดนนะเกือบโดนนะ เป็นเล่นไปฟิกโยกครับผม อืม สัตว์เลย เออโอเคครับผมว่าสำหรับเกมนี้น่าจะเห็นได้ชัดแล้วนะครับเดี๋ยวลองแบบเล่นแบบต่ำกราฟิกต่ำให้ดูอีกเกมว่าอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือการปรับกราฟิกเป็นต่ำสุดนะครับผมแล้วก็เล่นเป็นตัวป่าด้วยเป็นไง ไม่ move on นะจ๊ะ อืมกูงัดแล้วโอ้โห โอ้โหแพนด้ามึงมันงี่เง่างี่เง่างี่เง่าที่สุดเลยเฮีย สภาพกูตี อืม กูไม่สนงัดหมดอะครับ อืมอืมกูงัดหมดงัดหมดไม่สนลูกใคร ตายนะมึงอะตายนะครีซี่ อืมอืมกูอย่างนี้เลย โดดเดี่ยวและ เอ้า ใครจะเข้าเข้าเข้าไปแล้วครับไปแล้วครับกู กูงัดในบ้านไง คาบ้านไปดิโอ้ my god โอเคก็ผมว่าน่าจะสรุปให้ฟังได้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไงบ้างโดยรวมเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ลื่นขนาดนั้นเลยนะครับปรับกราฟิกเป็นสูงปรับกราฟิกเป็นปานกลางหรือว่าปรับกราฟิกเป็นต่ำนะครับโดยรวมแล้วมันก็เล่นได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับด้วยความที่ Helio จี แปดสิบแปด เนี่ยเขาเก่าไปหน่อยแล้วก็บริโภคพลังงานแล้วก็ตัวเครื่องร้อนด้วยนะครับทำให้แบบเวลาเล่นเกมจริงเนี่ยอาจจะเสียอรรถรสได้เพราะฉะนั้นนะครับคะแนนถ้าเกิดเต็มห้าเนี่ยผมอาจจะให้สักประมาณสองดาวนะถือว่าแบบช่วยเหลือกันสุดๆแล้วทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับจริงๆเนี่ยในตอนที่ไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ frame rate เนี่ยมันจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งส่วนเรื่องอื่นทำได้ค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ถือว่าดีมากนะครับรายละเอียดหน้าจอก็โอเคนะครับแล้วก็ที่ผมรู้สึกได้เลยคือความสว่างหน้าจอเนี่ยต่อให้เราไปเปิดในโหมดเกมของเขาแล้วมันจะมีความสว่างวาบวาบวาบหรือว่ามันมีการลดการเพิ่มอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้แบบหงุดหงิดในเวลาเล่นเกมจริงๆนะครับ feeling การ touch ต่างๆก็ยังคงทำได้ดีนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีอาการกระตุกแต่ว่ายังคงตอบสนองได้ดีอยู่นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้สูงสุดนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยดีกว่านะคือกราฟิก เอช ดี แล้วก็ frame rate สูงนะครับแล้วก็ผมเนี่ยปรับกราฟิกเป็นดีแล้วก็ frame rate เป็นสูงมากหรือว่า ultra นะครับก็ให้มันเล่นได้เรื่องที่สุดถ้ามันจะเล่นเรื่อยมารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างส่วน gyroscope ผมขออนุญาตปิดนะครับเพราะว่าลองเปิดแล้วมันหน่วงและ delay มากๆโอเคครับ มีคนมานะ เขาเข้าไปในบ้านแล้วนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือ ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นชัดเลยช็อตนี้อ่ะ เราทำคอนเทนต์กัน โอเคครับ เรียบร้อยคอนเทนต์ของวันนี้ครับผมคุณผู้ชม เอาไปกิน อืม อืม โอ้โหกระตุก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  เผลอไม่ได้เชียวนะ พวกมึงเนี่ย นอนก่อนครับ เออ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับส้มๆ เขายิงมาจากด้านบนอ่ะ อืมได้อยู่ โอ้ยมันแข็งไปหน่อยนะ มันคุมปืนยากยากแข็งแข็งไปหน่อยนะผมว่า ไอ้เวนเอ้ย อืม ให้เขาเดินเล่นกันครับ โอ้โหสี่ทิศทาง สี่มุมเอ้ยโอ้โหมึงดูดิอันนี้ผมว่าเห็นชัดสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม PUBG Mobile ว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมเล่นอ่าไม่ได้เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีอาการกระตุกตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะซึ่งที่ทุกท่านได้เห็นอยู่เนี่ยเราลองอัดหน้าจอดูนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดยังไงอัดหน้าจอก็สบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคือในความเป็นจริงเนี่ยภาพหรือว่ารายละเอียดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคะแนนถ้าเต็มห้าเนี่ยผมอาจจะให้สักประมาณอ่าหนึ่งคะแนนนะครับนี่คือแบบเราช่วยเหลือกันสุดๆแล้วนะครับมันมีอาการกระตุกมี หน่วงมี delay มีการคุมปืนที่แข็งทื่ออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเข้าใจว่าตัวเครื่องเนี่ยสร้างมาไม่ได้เพื่อการเล่นเกมขนาดนั้นนะครับทำให้แบบเออเขาไม่ได้เน้นเล่นเกมขนาดนั้นนะถือว่าโอเคแล้วล่ะทุกคนน่าจะได้เห็นภาพกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมว้าวอยู่นิดหน่อยคือเรื่องของการ render ฉากอันนี้เนี่ยมันจะทำให้มองเห็นคนง่าย render ฉากได้ไกลนะครับทำให้แบบมองเห็นคนในระยะไกลได้สบายๆนะครับ feeling การ touch ต่างๆจริงๆก็แอบทำได้ดีอยู่นะแต่ว่ามันมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ดั่งใจในเรื่องการคุมปืนแล้วก็การหันซ้ายหันขวาเร็วๆนะครับรวมไปถึงแบบตอนสุดท้ายที่มันแบบมีอาการกระตุกอย่างเงี้ยมันก็คุมปืนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักอ่ะแล้วก็ gyroscope นะครับอันนี้แนะนำเลยว่าไม่ควรเปิดเพราะว่าจะหน่วงและ delay มากๆซึ่งถ้าเกิดคุณอัดหน้าจอเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะมีอาการหน่วงและ delay หนักกว่าเดิมนะครับก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อไปเลยโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม eFootball เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับไปคือกราฟิกสูงแล้วก็ frame rate เป็นหกสิบเฟรมมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ตัดบอลได้ครับ ตัดสินใจส่งยาวมาให้ข้างล่างแล้วก็ไหลต่อไม่รอแล้วนะนี่ ลองยิงอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งโอเคถ้าไม่เข้าอีกขาย ที่ตอนอยู่ใกล้ๆนี่คือเท้าหนักสัตว์เลยนะเมื่อกี้โอ้โห ส่งให้ กูวิ่งขึ้นอ่ะขึ้นบนอย่างนี้โอเคสวยก็ส่งกลับมาล่างครับแล้วก็ยิงอ่ะเออเข้าสักทีเถอะวะ เออเข้าสักทีสวะ ไทยไม่ค่อยวิ่งแล้วนะจังหวะนี้นี่ โอเคยังคงได้อยู่นี่ครับนี่คือการส่งให้แล้วมึงไม่วิ่งเลยเหรอเพื่อนอ่าโอเควิ่งอยู่ครับปรเมศ ลูกนี้หวังผล จิ้มโอเค ขอบคุณสำหรับ assist นะครับโอ้ยกลับไปกอดเพื่อนก่อนไอสัตว์ เปิดไปก่อนครับ โขกลงล่างโป๊ะ ส่งส่งก็ไม่ได้โอเคโอเค โอเคส่งโจ๊ะส่งโจ๊ะโอเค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 มึงวิ่งกลับมาทำไมวะนะ เออนั่นแหละโอ้โหแต่เหลือเชื่อครับในการวิ่งกลับของเขาพอเขาวิ่งกลับมาเขาจะยิงได้ครับเรียบร้อย เรียบเรียบไปครับ โอ้เสียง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  โอ้ภาพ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 ฟังเสียงคุณ คุณฟังเสียงครับ เออนั่นแหละ อ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว สัญญาณขาดหายครับโทษที นี่ครับโขกโมงไปฝั่งนี้โอเค <laughs> อืมรอเพื่อนวิ่งก่อนรอเพื่อนเติมก่อนนะครับ เออจังหวะนี้แหละครับมาแล้วครับ วิ่งมาจากหลังเลยนะ เรียบร้อย โอเคคุณผู้ชมได้ฟังกัน อืมเปิดมา คือยืนรอบอลอย่างเดียวเลย ใครวิ่งวะเอ้ยสวยแน่ รอบนี้มึงสวยแน่โอ้โหยังไม่สวยนะยังไม่สวยนะโบ๊ะเข้าหน้ายิงเย้เค ไม่เข้าด้วยเป็นไง หมดเวลานะครับผมก็โอเคสรุปมาเลยดีกว่าสำหรับเกมนี้ว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ลื่นขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเทียบกันในประสิทธิภาพแล้วดีกว่าสองเกมแรกนะครับเกมมันมีอาการกระตุกนะครับตัวเสียงมีอาการช็อตด้วยนะครับเวลาอ่านหน้าจอสำหรับคะแนนผมว่าน่าจะให้สักประมาณสามคือเล่นได้แต่ไม่ได้แบบ perfect เกกูดขนาดนั้นนะครับเวลาอ่านหน้าจอหรือไม่อ่านหน้าจอก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรื่องของ feeling การทงการ touch ต่างๆก็ทำได้แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเพราะว่ามันยังส่งบอลจ่ายบอลอะไรปกตินะครับแต่ว่าด้วย feeling ของคนเล่นเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะมีกึกหนึ่งจริงๆที่เรารู้สึกว่าเรากดหน้าจอปุ๊บแต่ว่ามันจะ delay แบบนิดหนึ่งอ่ะกึกหนึ่งจริงๆอ่ะคุณผู้ชมมันมันมันน่าจะรู้สึกอย่างนั้นได้นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างไปโอเคครับหลังจากที่ทุกท่านดูเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ามือถือเขาเนี่ยเน้นการถ่ายรูปมากกว่าการเล่นเกมต่อให้ให้แรมมาเยอะให้รอมมาเยอะแต่ว่าการอัดหน้าจอของเขาก็ยังคงมีปัญหาหรือว่ารวมไปถึงตัวเกมของเขาก็ยังคงมีปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับจะเล่าให้ฟังว่าแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มกันที่แบตเตอรี่เลยดีกว่าในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะครับด้วยคำว่า Helio ด้วยมันก็เลยแบบลดเยอะขนาดนี้นะครับความร้อนเนี่ยสูงสุดจากที่ผมลองวัดได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศานะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติของ Helio นะครับซึ่งมันร้อนง่ายและร้อนไวมากๆก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อ TECNO Spark สิบ Pro ไปเล่นเกมก็ลองดูคลิปนี้ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากซื้อไปใช้งานด้าน Overall นะครับสามารถไปติดตามได้ที่ช่องกูแซบหรือว่าตั้มอย่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษและสวัสดีครับ